สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยก่อนเกมกันอีกครั้งนะครับ โดยในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนเกมการแข่งขันในแต่ละสัปดาห์ของ Fernando Alonso กันนะฮะ โดยในสัปดาห์นี้ครับผมก็ติดๆกันมาครับจากที่โคต้ากับศึก Mexico City Grand Prix 2025 นะครับ ก็เป็นอีก race หนึ่งที่เวลาของการดูแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทุกข์กับเรานะฮะชาวเอเชียกันอีกสนามหนึ่ง มาดูครับว่าใน สาม วันที่จะถึงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีสถิติอะไรบ้างกับ Alonso ของเราที่สนามนี้ โดยการแข่งขันที่เม็กซิโกเนี่ยจะจัดขึ้นณสนาม ออโตโดโมเฮอร์มาโนสโรดิเกสนะครับ แข่งขันกัน เจ็ดสิบเอ็ด รอบความยาวสนาม สี่จุดสามศูนย์สี่ กิโลเมตร ในสนามนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด โค้งนะครับผม แล้วก็ระยะทางในการแข่งขันเนี่ย สามร้อยห้าจุดห้าแปดสี่ กิโลเมตร นั่นเองครับ การแข่งขันจะจัดขึ้น สาม วันครับ เริ่มต้นที่วันแรกวันศุกร์จะเป็นรอบ เอฟ พี วัน แล้วก็ เอฟ พี ทู รอบ เอฟ พี วัน ครับผมจะเริ่มตอนตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองครึ่ง แล้วก็ในรอบ เอฟ พี ทู เนี่ยจะเริ่มอีกครั้งตอนตีห้าถึงหกโมง วันเสาร์ครับวันที่สองจะเป็นรอบ เอฟ พี สาม แล้วก็รอบ Qualify นะฮะ โดยในรอบ เอฟ พี สาม เนี่ยจะเริ่มตอนเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่ง แล้วก็ในรอบ Qualify เนี่ยจะเริ่มอีกครั้งตอนตีสี่ถึงตีห้า แล้วก็ในวันอาทิตย์ครับผมวันที่สามเวลาตีสามตรงเนี่ยจะเป็นรอบการแข่งขันจริง ต่อมาเดี๋ยวเรามาย้อนดู ห้า การแข่งขันหลังสุดของ Alonso กับศึกที่เม็กซิโกซิตี้กันครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับกับทีมแอสตันมาตินไม่จบการแข่งขัน เนื่องจากปัญหาเบรกนะฮะในส่วนของการระบายความร้อน ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับกับทีมแอสตันมาตินไม่จบการแข่งขันเนื่องจากปัญหาเบรกนะฮะที่เกิดจากท่อระบายความร้อนเนี่ยไปโดนเศษบนสนามทำให้เกิดความร้อนสูงนะฮะจนต้อง retire ออกไป ปี สองพันยี่สิบสอง ครับกับทีมอัลพีนไม่จบการแข่งขันเนื่องจากปัญหา Power Unit ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกับทีมอัลพีนจบในอันดับที่ เก้า นะฮะ ปี สองพันสิบแปด กับทีมแมคลาเรนไม่จบการแข่งขันนะครับ เนื่องจากแรงดันน้ำในรถเนี่ยมันลดลงจนทำให้รถเนี่ย overheat นะฮะ โดย Alonso กับศึกที่เม็กซิโกเนี่ยอันดับที่ดีที่สุดที่ทำได้ก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมในอันดับที่ เก้า กับทีมอัลพีน วิเคราะห์ก่อนเกมครับจาก ห้า race หลังสุดเนี่ยทำให้รู้สึกว่า week นี้เนี่ยเราน่าจะต้องหวังเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะใน top สิบ แต่ผมว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะแค่จากที่ แปดเนี่ยลงมาถึงที่ สิบ นะฮะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่สุดความสามารถสุดๆและที่น่าจะทำได้ใน week นี้ เพราะว่าในหลาย week ก่อนเนี่ย Alonso ก็ได้กล่าวถึงเม็กซิโกนะว่าอาจจะเก็บแต้มไม่ได้ รวมถึงลาสเวกัสซึ่งจากสถิติเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนที่ Alonso พูดจริงๆครับว่าเผลอๆเราอาจจะไม่ได้แต้มออกไปเลยก็ได้ที่สนามนี้ ซึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่าใน สาม วันเนี่ยมันจะ แก้ปัญหาที่เคยเจอเมื่อครั้งแข่งก่อนๆได้ไหม จะแก้ปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรือว่านำเอาบทเรียนที่เคยเจอเนี่ยมาป้องกันได้ไหมนะก็ต้องรอดูกันในสามวันหลังจากนี้ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันคุยหลังเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ